คุณรอดูเรื่องไหน ไกรทอง สองเวอร์ชั่นในปีนี้ ในปีนี้เราจะได้รับชมนวนิยายเรื่องไกรทอง นวนิยายพื้นบ้านที่นำมาทำเป็นละครโทรทัศน์ ถึงสองเวอร์ชั่น ก็คือทางช่องเจ็ดแล้วก็ทางช่องแปดนะคะ ซึ่งทางช่องเจ็ดเนี่ยเขาก็หยิบมาทำเป็นละครจักรจักรวงวงละครตอนเช้าที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งก็ผลิตโดยค่ายสามเสียนค่ายที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ แล้วก็นักแสดงนำก็เป็นม่อนสุรศักดิ์รับบทเป็นไกรทอง แล้วก็เหมเหมวัฒน์รับบทเป็นชาละวัน อิเซ่อิซาเบล เป็นนางเอกน้องใหม่รับบทเป็นตะเภาทอง โดนัทปิ่นปินัทรับบทเป็นตะเภาแก้ว นายชนุตรา รับบทเป็นเลื่อมลายวัน และเพลงชนารดี รับบทเป็นวิมาลา โดยเวอร์ชั่นของทางช่องเจ็ดเนี่ยก็ใช้ชื่อเรื่องว่าไกรทองเหมือนเดิมนะคะ แต่ทางช่องแปดเนี่ยเขาได้ใช้ชื่อเรื่องว่า ศึกเสน่หา โดยจะนำมาตีความใหม่ในสไตล์ละครช่องแปด ก๊อฟอนุวัฒน์นะคะ รับบทเป็นไกรทอง โอมทิติวัฒน์รับบทเป็นชาละวัน ไอซ์ปีชยารับบทเป็นตะเภาทอง เทียนอัชลีรับบทเป็นตะเภาแก้ว และเสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือ น้ำหวานกนภร ซันพิชยาดล ซึ่งเวอร์ชั่นนี้เขาบอกว่าจะมาสร้างตำนานรักบทใหม่ ที่ทุกคนจะต้องจดจำ ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่น่าติดตามนะคะทุกคน ซึ่งทั้งสองเรื่องในปีนี้ได้รับชมแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องไกรทอง เร็วๆนี้มาแน่ ต่อจากละครเรื่องพิกุลทองนะคะ ส่วนทางช่องแปดก็ อีกสักพักหนึ่งแต่เราว่าก็คงทันปีนี้แหละ แล้วพวกคุณล่ะคะ รอดูเวอร์ชั่นไหนอยู่ก็อย่าลืม แสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย